ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพบกับบ้านสวนฉลองชัยอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งการซ้อมเตะเป้าตะกร้อของผู้เฒ่าเท้าสารพัดพิษครับเพื่อต้อนรับมังกรลำน้ำปึกครับพี่น้องนะ การดวลกันระหว่างผู้เฒ่าเท้าสารพัดพิษกับมังกรลำน้ำปึกที่เกิดขึ้น เร็วๆนี้แหละครับหลังออกพรรษาครับพี่น้อง ผู้จัดก็คือเจ้าเก่าครับ เทพบุตร ไฟแรงสูงครับนะสิ่งท้องอินเจเนียริ่งครับขวัญใจผู้สาวซ้ำน้อยสาวซ้ำใหญ่นะครับอยู่ใกล้ว่าได้นะครับช็อตตลอดครับ นะสิ่งท้องอินเจเนียริ่งมีรางวัลครับมีรถกระบะ มาสด้าครับรุ่นแฟมิลี่5เกียร์ครับพี่น้องโอ้สวยงามครับเรา จัดให้อย่างเต็มที่เลยครับงวดนี้ครับนะ ตอนนี้ไปเบิ่งการซ้อมเตะเป้าตะกร้อของผู้เฒ่าเท่าสารพัดพิษก้อนครับพี่น้องนะมีน้ำกันอยู่ห้าท่าครับพี่น้องท่าที่หนึ่งก็คือ เป็นการเทคเตะเลยนะครับนะ ว่ากำลังวังชาของผู้เฒ่าเท่าสารพัดพิษนะว่าที่ดีขนาดใดครับท่าที่หนึ่งก็คือ ท่าลูกฟาดนรกแตกครับ นะท่าที่สองก็คือซันแบ็กฟ้าพาครับพี่น้องลูกที่สามก็คือซันแบ็กฉีกซ้ายลูกที่สี่ก็ซันแบ็กฉีกขวาลูกที่ห้าซันแบ็กมาเลยครับพี่น้องนะแล้วก็ตามด้วยการยืดเหยียดกล้ามเนื้อขาครับพี่น้องท่าที่หนึ่งยืดเหยียดกล้ามเนื้อขาก็คือท่าหนุมานครับท่าที่สองก็คือท่า พับหัวเข่า180 องศาครับ ท่าที่สามก็คือท่าฉีกขา180 องศาครับพี่น้องไปเบิ้งน้ำกันครับพี่น้องว่าที่มวลสนุกสนานขนาดไหนครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับรางวัล ชนะเลิศตะกร้อ คนรอซ้ำเถ่าครับพี่น้องนี่ครับรถมาสด้า รุ่นแฟมิลี่ครับ มีแคป ตกแต่งอย่างสวยงามเลยครับนะ เทพบุตรไฟฟ้าครับจัดให้เลยครับเนี่ย มาสด้ารุ่น5 สปีดครับพี่น้องโอ้ยตกแต่งมาสวยงามมากเลยครับนี่ ครับ รางวัลชนะเลิศ นักตะกร้อคนรอซ้ำเถ่าครับพี่น้องนี่โอ้สวยงามครับสวยงาม ท่าที่หนึ่งครับพี่น้องนะ ลูกฟาดนรกแตกเป็นการเทคเตะเลยนะครับไม่มีการวิ่งครับพี่น้อง Yes ลูกที่สองครับ ซันแบ็กฟ้าผ่า Yes ลูกที่สามครับพี่น้อง ซันแบ็กฉีกซ้าย Yes ลูกที่สี่ครับพี่น้อง ซันแบ็กฉีกขวา การเทคเตะเลยนะครับพี่น้อง Yes ลูกที่ห้าครับพี่น้อง ซันแบ็กมาเลย Yes ท่าที่หนึ่งครับท่ายืดกล้ามเนื้อขาครับ ท่าหนุมานครับพี่น้องนะ ได้ยืดกล้ามเนื้อขา ด้านหลังครับแล้วก็อันนี้ต้นขาด้านหน้าครับพี่น้องนะ จริงๆถ้าผมเฮ็ดประมาณ100 ครั้งครับแต่ว่านี่ถ่ายคลิป เอาไปประมาณ20 ครั้งก็พอแล้วครับพี่น้องท่าฉีกขา ไปด้านหน้าครับพี่น้องท่าหนุมาน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 yes อันนี้ท่าที่สองนะครับพี่น้องเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อหัวเข่าครับ ท่า พับหัวเข่า180 องศาครับพี่น้อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 13 14 15 6 17 18 19 20 yes ท่าที่สามครับพี่น้อง ท่ายืดกล้ามเนื้อขาด้านในครับพี่น้องท่าฉีกขา180 องศาครับพี่น้อง นับ1ถึง20ก็พอครับพี่น้อง แต่ จริงๆแล้วผมเฮ็ดนับ1ถึง100ครับแค่นี้ท้ายคลิป 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 8 9 20สุดๆเลยครับพี่น้อง เยี่ยม